สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งไฟ Revo นะครับ ไฟรุ่นนี้นะ รุ่นนี้นะครับ ที่เป็นตัวท็อปของRocco ปี 2018 จนถึง 2019 นะครับ วิธีการตั้งไฟตั้งยังไง อันดับแรกนะครับ ทุกคนต้องมาสังเกตนะครับ เนี่ยมันจะมีรูตรงนี้นะครับ อันนี้คือสัญญาไอ้ตรงนี้ก็คือที่ ตั้งไฟนะครับนี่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 เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับนี่นะครับที่ตั้งไฟนะครับ หมุนบ่อยจนเกลียวมันหายแล้วมั้ง หมุนบ่อยจนเกลียวมันหายนะครับ ก็คือว่า ของผมเนี่ยนะ ผมไม่อยากจะหมุนบ่อยนะเดี๋ยวอันนี้ไปหน่อยเพราะว่าผมตั้งไฟหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะทำการเก็บ นะครับ ตรงนี้สายไฟสักนิดนึง นะครับ เก็บ วิธีการก็คือว่า อันนี้ผมพูดถึงด้านซ้ายก่อนนะด้านซ้ายก่อน นะครับ ด้านซ้าย ของผมก็จะมี ประแจนี้นะครับ ซึ่งผมหาซื้อมานะครับ หาซื้อจาก Shopee นะครับ ราคา100กว่าบาทหรือ200กว่าบาทเลยจำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีชุด เกลียวนะครับล็อกเกลียวนะเบอร์ อันนี้เบอร์8นะครับเบอร์8ใช้เบอร์8นะครับเบอร์8นะ ก็สวมใส่นะครับสวมใส่ ใส่นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะใส่ไป ใส่ตามเกลียวนะครับใส่ตามเกลียวไปใส่แล้วก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้แล้ววิธีการนะครับถ้าเป็นฝั่งซ้าย อันนี้คือฝั่งซ้ายนะฝั่งที่ผมเล่นนี่คือเรียกฝั่งซ้ายของรถแต่ฝั่งขวาของเรานะครับ วิธีการก็คือเอาเบอร์8เนี่ยล็อกไปตรงนี้ นะครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป แล้วเราก็ ให้มันตรงล็อกนะครับแล้วเราก็หมุนไปทางด้านซ้ายด้านซ้ายคือปรับขึ้น นะครับปรับขึ้น วิธีการตั้งง่ายที่สุดก็คือการยิงเข้ากำแพง นะครับการยิงเข้ากำแพงถ้าเราหมุนเข้าหาตัวหรือเขาเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับด้านซ้ายทวนเข็มนาฬิกามันจะสูงขึ้นแต่ถ้าหมุนไปด้านขวามันจะปรับลงนะครับแล้วแต่คนชอบบางคนก็ปรับสูงปรับต่ำแล้วแต่นะครับแต่ถ้าปรับสูงมากอย่างผมนี่เคยปรับจนแบบ ยิงขึ้นยอดมะพร้าวครับ นะครับอันนั้นก็สูงไปเวลาเราปรับไปสูงนู่นนะครับโดดนะครับมันโดดผมก็เลยต้องปรับลง นะครับตอนแรกผมไม่รู้จักวิธีการปรับไง ปรับอะไรแบบไหนผมไม่ค่อยทราบนะครับก็เลย พอให้ช่างศูนย์ตั้งปุ๊บ มันสูงเกินก็เลยต้องทำการตั้งเอง นะครับตั้งเองก็คือหมุนไปทางด้านซ้ายด้านทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุน ผมจะถอดออกแล้วกันนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาหมุนยังไงนะครับถ้าเราหมุนมาอย่างเงี้ย เนี่ย1 2 3ถ้ามองในกล้องมันจะเป็นตามเข็มใช่ไหมแต่ถ้าเรามองตามมือเราอ่ะก็คือมันจะทวนเข็มนาฬิกา นะครับทวนเข็มนาฬิกา นะครับทวนเข็มนาฬิกานะ แต่ถ้าเราหมุนไปตามเข็มก็คือหมุนอย่างนี้ นะครับ หมุนไปอย่างนี้ ถ้ามือเราก็จะเรียกว่าตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกา นะอันนี้คือด้านซ้าย มาดูทางด้านขวากันบ้าง ด้านขวา มันจะสลับกัน ถ้าเราหมุน ไปอย่างนี้นะครับ หมุนไปแบบนี้ก็คือไฟมันจะขึ้น แต่ถ้าเราหมุน ทวนมาอย่างนี้ ไฟมันจะลง นะครับ มันจะลง นะเหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งนี้นะนักทุกคนเห็นนะ นี่ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวส่องไฟอ่ะเห็นนะ ตำแหน่งที่เดียวกัน ซึ่งบางคนใช้วิธีการเอา ไขควงเกลียวนะครับ ไขควงเกลียวมาหมุนหรือปรับตั้งนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ตั้งแบบนั้น ผมแนะนำว่าให้ตั้งตอนกลางคืนนะครับ อย่าตั้งตอนกลางวัน กลางวันมองไม่เห็นครับ ตอนไม่เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวค่อย มีหาสาระดีๆนะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรเกี่ยวกับรถบ้างนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย